ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับพวกเรานะครับ PYT Computer Green นะ วันนี้พวกเราก็จะมาจัดอันดับ สิบ เพลง K-POP ที่มียอดวิวเยอะที่สุดใน YouTube ณ ตอนนี้นะครับ อยากจะรู้ไหมครับว่าอันดับที่ สิบ ถึงอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นวงหรือว่าเป็นเพลงอะไรกันบ้างครับ ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ กับอันดับที่ สิบ อันดับที่ สิบ เพลง Blood, Sweat and Tears ของวง บี ที เอส ยอดวิวณปัจจุบัน สี่ร้อยห้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสอง วิว ลงคลิปเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันสิบหก บี ที เอส นะครับ ได้เดบิวต์เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน คศ สองพันสิบสาม นะครับ มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คน หนึ่ง Rap Monster สอง จิน สาม ชูก้า สี่ เจโฮป ห้า จีมิน หก วี และ เจ็ด จองกุ๊ก คนส่วนใหญ่รู้มักจะรู้จักวงนี้อยู่แล้วครับ เป็นวงที่กำลังมาแรงนะครับในฝ่ายชาย อย่างวง บี ที เอส นะครับ
다 가져가 내 피땀 눈물 내 차가운 숨을 다 가져가.
อันดับที่ เก้า นะครับ ก็อยู่กับวงเดิมนะครับ บี ที เอส มีชื่อเพลงว่าเพลงโดบนะครับ โดยมียอดวิวทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยยี่สิบสามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก วิว ลงเพลงเมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบห้า นะครับ อันดับที่ แปด ครับ ก็ยังคงเป็นวง บี ที เอส นะครับ โดยมีชื่อเพลงว่า My Drop Steve Aoki Remix โดยมียอดวิวทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบหกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ วิว ลงคลิปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด อันดับที่ เจ็ด นะครับ มีชื่อเพลงว่า ที ที จากวง ทไวซ์ มียอดวิวทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสามล้านแปดแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยหนึ่ง ลงคลิปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันสิบหก โดย ทไวซ์ นะครับ เดบิวต์เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลา สองพันสิบห้า มีสมาชิกทั้งหมด เก้า คน หนึ่ง นะครับ นายอน สอง จองยอน สาม โมโมะ สี่ ซานะ ห้า จีฮโย หก มินะ เจ็ด ดายอน แปด แชยอง และ เก้า จื้อหวีครับ
할 수 없는 건데 밀어내려고 하면 할수록 자꾸 끌려 왜 자꾸 자꾸 끌려 baby. I'm like 티티 just like 티티 이런 내 맘 모르고 너무해 너무해. I'm like 티티.
อันดับที่ หก ก็ยังเป็นของวง บี ที เอส นะครับ โดยมีชื่อเพลงว่า Fake Love มียอดวิวทั้งหมดรวม สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเก้า วิว ลงคลิปเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันสิบแปด
다 숨겨지길 이루어지지 않는 꿈속에서 피울 수 없는 꽃을 키웠어. Love you so bad, love you so bad. 널 위해 예쁜 거짓을 빚어내. Love you so bad, love you so bad.
เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึง ห้า อันดับสุดท้ายแล้วนะครับ กับยอดวิวเพลง K-POP ที่เยอะที่สุดใน Youtube ตอนนี้ โดยอันดับที่ ห้า มีชื่อเพลงว่า Boombayah ของวง Blackpink มียอดวิวทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสามล้านเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้า วิว ลงเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันสิบหก โดยเป็นเพลงที่ใช้เดบิวต์ของวง Blackpink ในวันที่ แปด สิงหาคม ปี สองพันสิบหก โดยมีสมาชิกทั้งหมด สี่ คน หนึ่ง นะครับ จีซู สอง เจนนี่ สาม โรเซ่ และคนสุดท้ายเป็นลิซ่า ซึ่งเป็นคนไทย
Boombayah. Yeah, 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 Boombayah. Yeah, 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 Boombayah. Yeah, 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 yeah. Boom, boom, ba, boom, boom, ba.
อันดับที่ สี่ เพลง Fire จากวง บี ที เอส มียอดวิวรวมทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ วิว ลงเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสิบหก ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึง สาม อันดับสุดท้ายกันแล้วนะครับ อ่า เพลงที่มียอดวิวเยอะเป็นอันดับ สาม ของ YouTube ตอนนี้นะครับ ก็คือเพลง As If It's Your Last จากวง Blackpink โดยมียอดวิวทั้งหมด ห้าร้อยห้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด วิว ลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสิบเจ็ด
Baby 날 터질 것처럼 안아줘. 그만 생각해. 뭐가 그리 어려워. 거짓말처럼 키스해줘. 내가 너에게 마지막 사랑인 것처럼.
อันดับที่สองนะครับ ก็คือ ดี เอ็น เอ จากวง บี ที เอส มียอดวิวรวมทั้งหมด หกร้อยยี่สิบเก้าล้านหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ยอดวิว ลงเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันสิบเจ็ด ถ้าหากนับเฉพาะ K-POP ฝ่ายชายนะครับ ดี เอ็น เอ ของ บี ที เอส ถือว่าเป็นวงที่มียอดวิวเยอะที่สุดนะครับ
모든 건 우연이 아니니까 운명을 찾아낸 둘이니까
เอาละครับ อันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่อันดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมคิดว่าทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วครับว่าใครเป็นอันดับหนึ่งณตอนนี้นะฮะ สำหรับคนที่ได้ติดตาม เอ่อ เพลงเกาหลีต่างๆนะครับ อ่า ก็คือเพลง True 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 ของวง Blackpink นั่นเองครับ ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันสิบแปด นะครับ มียอดวิวรวมทั้งหมด หกร้อยสามสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วิวนะครับ อ่า เป็นวง K-POP ที่มียอดวิวเยอะที่สุดใน YouTube ณ ตอนนี้นะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันสิบเก้า ในที่นี้ผมไม่นับศิลปินเดี่ยวอย่าง พี เอส วาย นะครับ เพราะว่าผมจะนับเฉพาะพวกเกิร์ลกรุ๊ปกับบอยแบนด์เท่านั้นนะครับ ของ K-POP นะ
Hit you with that do do do. Oh yeah, oh yeah. Hit you with that do do do. Oh yeah, oh yeah.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการจัดอันดับ สิบ เพลง K-POP ที่มียอดวิวเยอะสุดใน YouTube ณ เวลานี้ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ PYT Computer Green ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ต่อไปพวกเราจะทำอะไรกันก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ บ๊ายบาย
어려워. 거짓말처럼 키스해줘. 내가 너에게 마지막 사랑인 것처럼.